ตามรายงานล่าสุดอัตราการเผาไหม้ของโทเค็น Shiba Inu ได้พุ่งขึ้นกว่า เจ็ดล้านหกแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเปอร์เซ็นต์ หลังจากการอัปเดตที่สำคัญด้วยกลไกอันล้ำสุดแห่งโลกคริปโตของ Shibarium ซึ่งสัญญาว่าจะสร้างการเปลี่ยนแปลงในอนาคตให้กับชุมชน Shiba Inu เกิดอะไรขึ้นบนโลกคริปโตวันนี้ผมไฮยีน่า จะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง กราบสวัสดีเพื่อนๆเรานักลงทุนและวัยรุ่นคริปโตทุกท่านนะครับสบายดีพี่น้องที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของสปป.ลาวในเหตุการณ์อันพลิกผันที่น่าทึ่งอัตราการเผาไหม้ของโทเค็น Shiba Inu ได้พุ่งสูงขึ้นถึง เจ็ดล้านหกแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาโดยเราได้เห็นการเผาไหม้ชิบะเกือบ แปดจุดสามห้า พันล้านตัวที่หายออกไปจากอุปทานหมุนเวียนในขณะเดียวกันกิจกรรมการเผาไหม้ที่เพิ่มขึ้นอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนนี้ได้เกิดขึ้นหลังจากที่การอัปเดตจากไดย่าผู้พัฒนาชั้นนำของ Shiba Inu ซึ่งเผยให้เห็นถึงการเปิดตัวกลไกการเผาไหม้โทเค็นที่ปฏิวัติวงการของ Shibarium โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลไกนี้ซึ่งได้รับการออกแบบอย่างมีกลยุทธ์เพื่อลดปริมาณโทเค็นและเพิ่มมูลค่าของเครือข่ายที่ได้จุดประกายให้เกิดการคาดเดาในชุมชนคริปโตโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของเหรียญมีมที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสองของโลก cryptocurrency โดยกิจกรรมการเผาไหม้ที่เพิ่มขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ของ Shiba Inu ซึ่งทำให้ชิบะจำนวน แปดจุดสามห้า พันล้านตัวได้ถูกเผาทำลายในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาสาเหตุมาจากการนำกลไกการเผาไหม้ที่ก้าวล้ำของ Shibarium มาใช้โดยเฉพาะอย่างยิ่งรายการของชิบะเบิร์นที่แสดงให้เห็นว่าปริมาณการเผาไหม้ทั้งหมดที่สะท้อนถึงการเพิ่มขึ้นถึง เจ็ดล้านหกแสนแปดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ จากเมื่อวานนี้โดยมีธุรกรรมทั้งหมดที่ระบุไว้โดยธุรกรรมสูงสุดสองรายการในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาคือ แปดจุดสองสี่ พันล้านและ หนึ่งร้อย ล้านตามลำดับโดยหลังจากกิจกรรมการเผาไหม้ครั้งล่าสุดจำนวนโทเค็น Shiba Inu ทั้งหมดที่ถูกเผาจากการจัดหาเริ่มต้นคือ สี่ร้อยสิบจุดหกเจ็ด ล้านล้านแต่อย่างไรก็ตามอุปทานหมุนเวียนในปัจจุบันอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบจุดห้าหนึ่ง ล้านล้านในขณะเดียวกันหัวหน้านักพัฒนาไดย่าซึ่งเป็นนักพัฒนาของ Shiba Inu ได้แชร์บล็อกล่าสุดบนแพลตฟอร์ม X ให้ความกระจ่างเกี่ยวกับกระบวนการเปลี่ยนแปลงโดยเน้นย้ำถึงความสำคัญของกระบวนการนี้ต่อโมเดลทางเศรษฐกิจของเครือข่ายโดยกลไกการ burn ได้แบ่งออกเป็นสองระยะที่สำคัญได้แก่ระยะแบบ manual ซึ่งช่วยให้สามารถควบคุมอย่างพิถีพิถันโดยกระเป๋าสตางค์ของผู้ปรับใช้อย่างเป็นทางการและการเปลี่ยนผ่านอัตโนมัติที่จะเริ่มใช้ในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ และในปัจจุบันตอนนี้ราคาของเหรียญโทเค็น Shiba Inu มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ แปดเก้าเก้า มีศูนย์นำหน้าอยู่ทั้งหมด ห้า ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์โดยในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาราคาได้ติดลบลงไป สองจุด สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด ซี ดี ซี Action Zone ของเรายังคงอยู่ในโซนสีเขียว บ่งบอกว่าในระยะยาวเหรียญนั้นยังคงเป็นเทรนขาขึ้นในฝั่งของตัวชี้วัดอย่างตัว เอ็ม เอ ซี ดี ล่าสุดตอนนี้เส้น เอ็ม เอ ซี ดี ได้ตัดผ่านยืนเหนือเส้น Signal Line อีกครั้ง โดยสัญญาณของ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงบ่งบอกว่าเหรียญนั้นยังคงเป็นเทรนขาขึ้นต่อไป และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมเกี่ยวกับทิศทางราคาของเหรียญโทเค็น Shiba Inu ก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ